รายงานผลบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม ค.ศ. 2024 มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีก เลสเตอร์ซิตี้แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 ผลฟุตบอลอิตาลีซีเรียอา อูดิเนเซ่ชนะกายาลี 2-0 โตริโนชนะโคโม 1-0 ผลฟุตบอลสเปนลาลีกา อาร์ซีดีเอสปันยอลแพ้เซบีย่า 0-2 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน FSV ไมนซ์ 05 เสมอโบรุสเซีย มึนเชนกลัดบัค 1-1 ผลฟุตบอลฝรั่งเศสลีก 1 แรนส์ชนะเลออาฟร์ 1-0 ผลฟุตบอลเยอรมันบุนเดสลีกา 2 เนิร์นแบร์กชนะยาห์น เรเกนเบิร์ก 8-3 โคโลญแพ้เอสซีพาเดอร์บอร์น 07 ผล 1-2 ผลฟุตบอลอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ พอร์ตสมัธแพ้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ 1-2 ผลฟุตบอลอิตาลีซีรีบี สเปเซียเสมอเอสเอสซีบารี 0-0 ผลฟุตบอลตุรกีซูเปอร์ลีก อาดาน่าเดเมียสปอร์แพ้ชิวัสปอร์ 2-4 ผลฟุตบอลลีกาโปรตุเกส คาซาเปียชนะนาซิอองนาดามาเดอีรา 1-0 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอสเตอร์ดีวีซี วีแทฟอาร์เนมแพ้ยองพีเอสวีไอโฮเฟน 1-3 ท็อปออสชนะอาแซดอัลมาเยาวชน 2-1 โรดาเจซีชนะยุวชนอาแจ็กซ์ 2-1 ดอร์เดชชนะจองเอฟซีอูเทค 3-1 วีวีวีเวลโลแพ้เดนบอส 1-2 เอดีโอเดนฮาร์กแพ้เดอะกราฟชาฟ 1-2 โวเลนดัมชนะเอฟซีไอโฮเฟน 4-1 ผลฟุตบอลฮอลแลนด์เอเรดิวิซี่ อัลมิเล่ซิตี้ชนะ NEC ไนเมเกน 1-0 ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก ซิลเคบอร์กเสมออัลบอร์ก 1-1 ผลฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่น 1 ฮิลเลอร์โลฟุตบอล ชนะเอซีฮอร์เซน 2-0 เฮอร์โฟเก้โคเก้แพ้โคลดิ้งไอเอฟ 0-1 บี93 โคเปนเฮเกนแพ้โรสไค 0-1 ผลฟุตบอลเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่นเอ เควีคอร์ไทชนะเบียร์ชอตวีเอ 1-0 ผลฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่น วอเตอร์ฟอร์ดเอฟซีเสมอโบฮีเมียน 1-1 เซนต์แพทริกแอธเลติกชนะเดอร์รี่ซิตี้ 1-0 เชลบรอนชนะ ดร็อกเฮดายูไนเต็ด 2-1 กันเวย์ยูไนเต็ดเสมอ สลิโกโรเวอร์ 2-2 ผลฟุตบอลลีกฝรั่งเศส 2 อาเนซีชนะสตาร์ลาวัลลัว 2-0 เคมองฟุชแพ้ มาติกูส 0-1 USL ดันเคอร์คูชนะเลสตาแซงอุย 2-0 โรเดชอเวรอนเสมอ ลอริยอง 3-3 ปัว FC แพ้อาเมียง 0-2 เม็ตซ์ชนะแกงกอง 1-0 ผลฟุตบอลโปแลนด์ เอ็กซ์ตร้าคลาซ่า ปีแอร์กิริสเสมอ เลเชียกอร์เดน 3-3 โปกอนเซซินชนะ พุซานีโปโลไม 2-1 ผลฟุตบอลไทยแลนด์ลีก 1 หนองบัวพิชญเอฟซีชนะราชบุรีมิตรผล 5-3 ผลฟุตบอลอินโดนีเซียลีกา 1 เซเมนปาลังเอฟซีแพ้เดวายูไนเต็ดเอฟซี 1-8 บอร์เนียวเอฟซีพูซามาเนียชนะ PSBS เบียก 3-0 ผลฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีก เคราลาบาสเตอร์สแพ้ เบงกาลูรูเอฟซี 1-3 ผลฟุตบอลออสเตรเลียเอลีก มาคาเธอร์เอฟซีแพ้นิวคาสเซิลเจ็ต 1-2 ผลฟุตบอลสกอตแลนด์เอฟเอคัพ เทลีฟโรเวอร์ แพ้สแตนแลร์ 2-3 ผลฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 สตาร์เบกแพ้ วาเลเลนกา 1-2 ผลฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2 กายา FC แพ้อีสเทิร์น SC 1-2 สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อtded7mom@gmail.com ทีเด็ด7แม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ด7แม่นะครับ